ถ่ายถ้าจริงแล้วได้เห็น
เห็นครับเห็นเห็นครับเห็น
ฮะ บ่เห็นหมองเสียบนี่ไหม เห็นหมองโค้งๆนั่นคนหัวแล้วก็ปักนี่ ที่ที่ฟังตะกรุดก็สิ
ไปยากครับ
ยางโค้งไม่ยางโค้งแล้วพี่ ผ่านได้ป่ะครับ เอ้ย
เอาบ่จ้ะ
สวดแล้วครับบ่สวดทางไป
นี่ พวงพวงนี่ดอกยาวนี่
เนี่ยครับ
อ่า เฮ้ย
โอ้ยังคิดเอาคิดเอาคิด
วันแล้ว มันดอกไงมันจะบ่ปวดกันยังขึ้นดิ
แต่แต่แต่ เอาพี่ดอก
ฟังได้อยู่แต่มันต้องปวดดิ
แข็งบ่ต้องไปใส่กรอบนะ
เพิ่นปลุกเสกให้นะโดนในตะกรุดตัวนี้เพิ่นยังต้องตก เอาไปพร้อมกันกับ
พวกมากคือบ่เห็นกันนะ
เอาไปพร้อมกันกับเสือตัวนี้นะครับเสือตัวนี้ลงให้เบิดเลยหนัง หัวหนัง
อืม
มันสิสวด มื้อนั้นจนเพิ่นบ่สวดให้คนเนาะสวดให้อันนี้แล้วแล้วแล้วเบิดเลยเพิ่นว่า สวดทั้งว่าโดน อ่าเดี๋ยวผมนั่นเดี๋ยวก่อน พิเศษ ไปสิฟังให้เจ้าของได้ดอกนี่ก็ได้ มันได้ฟังอยู่
บ่
ไปหาซื้อใบพลู ตลาดมีขายอยู่บ่ใบพลู งานสมมุติให้แม่น แม่นได้เป็นพระ นี่ครับเออ
โอ้ตั้งใจดีหาเด้อ
วิดีโอนะครับเนี่ย จ้ะ วิดีโอนะเนี่ย
เออบ่ เด้อ ตกมา
เอาไปยงขึ้น
นั่งกระยุ่งเป็นละออกไปเดี๋ยวไปที่นั่งกันนี่
เฮือเฮือพาขึ้น เฮือพาขึ้นเฮือพาขึ้นนี่มันเห็นหน้ากา
ยับไปจักหน่อยมันสิบ่ได้ส่วงยามฝังยับอีก บ่เป็นหันหลังยับไปหลังไปอีก นั่งทับส่วนโล่งอะหน่อยทับส่วนโล่งเออ เด้อ
เข้าไปใกล้เลย
มือออก
เอา
เด้อล่ะข้าหน่อยไป
ไปแล้วพ่อ
พึงสำเร็จวิชาคงกระพันชาตรีมหาลาภมหาเสน่ห์ดังนี้แล
ไม่ต้องซุกนี่ให้หมูเตียวได้บ่ได้มานำสม
เขาปะครับ อืม
ยังให้ไฟตี